กราบสวัสดีครับ พบกับผมโบ้รถเก๋งมือสองนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เมษายนกับเวลา เก้าโมงตรงเป๊ะเลยนะครับ ผมมาทำการรีวิวถ่ายคลิปเจ้าตัวนี้ครับ Toyota Corona Exsior ปี เก้าเจ็ด นะครับ เครื่องยนต์ สาม เอส สองจุดศูนย์ เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อค airbag ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับผมครบคันกันเลยครับ คันนี้เอกสารครบโอนนะครับ พรบภาษีไม่ขาดครับ ขอพาดหัวเรื่องเลยว่ารถสวยมากๆนะครับ รถสวยมากๆเลยนะครับ ไม่มีช้ำเลย เครื่องดีมากๆ ช่วงล่างดีมากๆครับ ยางใหม่ทั้งสี่ล้อ ยางสภาพดีนะครับ เอ่อ คันนี้ลูกค้าจะได้เป็นสีใหม่ด้วยนะ เนื่องจากว่าเจ้าของเดิมทำสีให้แล้วนะครับผม เอ่อ เนื่องจากว่าสีเดิมเนี่ยมันมันเก่านะครับ เจ้าของเดิมเลยไปทำมา เออหมด เขาแจ้งมาว่าหมด หมื่นแปดพัน นะครับ หมื่นแปดพัน นะครับ สีเนี่ยสวยกิ๊บเลยนะครับ และรถก็ได้เอ่อบางๆนะครับ รถเดิมๆนะ รถไม่เคยชนนะครับผม ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับผม แล้วก็ เอ่อลูกค้าเนี่ย จะได้เป็นสีใหม่ด้วยนะครับผม โอ้โห คุ้มค่าคุ้มราคากันแน่นอนครับ ครับ สวยงามมากๆเลย ตัวนี้เป็นปี เก้าเจ็ด นะครับ ลูกค้าดูได้ครับ สภาพสวยมากๆเลย เขาทำสีดีมากๆเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดเลย เขาทำเอ่อทำมาถึงจนล้อแม็กนะครับ ลูกค้าดูครับ ล้อแม็กนี่ใหม่เอี่ยมนะครับ เหมือนเราได้ล้อใหม่เลยครับ นี่ครับ มีปัดเงา ปัดเงา ปัดเงาตรงขอบให้ด้วยนะครับผม ลงตัวมากๆนะครับ ลูกค้า สวยงามมากๆ ยางเนี่ยสภาพดีนะครับ สภาพดี ลูกค้าซื้อไปก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ไม่มีจุดไหนที่ต้องซ่อมนะสำหรับ รถที่ซื้อจากผมโบ้รถเก๋งมือสอง ไม่มีจุดไหนที่ต้องซ่อมเพิ่มเติมนะครับ ลูกค้า ลูกค้าสามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับผมนี่ครับ ผมให้ดู ทีละฝั่งแบบช้าๆชัดๆเลยนะลูกค้า สีสวยมากๆเลยนะครับ สวยมากๆเลย ไม่มีตำหนิเลยนะครับ สวยงามมากๆเลย ใครได้ไปเนี่ยโอ้โห คุ้มค่าจนไม่รู้จะคุ้มยังไงนะครับผม เอ่อคันนี้ผมทดสอบทางไกลให้แล้วนะครับเอ่อขับมาจาก บางบัวทองกรุงเทพนะครับ ถึงโคราชโอ้ สบายๆนะฮะ ไม่ต้องห่วงครับ นี่ครับ ลูกค้าดู สวยงามจับใจนะฮะ ข้างล่างเป็นชายตัดดำนะครับ ชายล่างนี่ตัดดำให้นะครับผมนี่ครับ สวยงามมากๆเลยครับ Toyota Corona Exsior นะครับผม ตัวนี้เป็น Exsior แล้วนะครับผมไม่ใช่ท้ายโด่งนะนี่ครับ กระจกก็มีแผ่นไล่ฝ้าให้ด้วยนะครับผม เนื้อของฟิล์มเนี่ยสู้กับแดดได้อย่างสบายๆนะ ลูกค้าซื้อไป ไม่ต้องไปติดฟิล์มใหม่นะครับผม เอกสารครบโอน พรบภาษีไม่ขาดด้วยนะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับผม ไม่ต้องไปซ่อมจุกจิกนะครับ ผมบอกเลยนะว่าเครื่องดีมากๆ ช่วงล่างดีมากๆนะครับผม คันนี้ น่าจะเป็นคันที่ ประมาณคัน สองหรือสามนะครับที่ว่าสภาพแบบเนี้ยบจริงนะครับ ได้สีใหม่นะครับโอ้โหสวยงามมากๆเลยเมื่อล่าสุดเนี่ยเมื่อวานก่อนนะครับผมลงสีบอลทองกับสีแดงไปโอ้โหวันเดียวครับ เอ่อสีบอลทองนี่ท่านผอจากเอ่อตำบลบ้านขาม จังหวัดชัยภูมิก็รับไปแล้วครับคณะผมจัดส่งนะครับแล้วก็สีแดงเนี่ยลูกค้าจาก เอ่อจังหวัดชลบุรีนะครับนั่งรถบัสมาเลยนะครับมาซื้อแล้วก็ขับกลับไป ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับผมก็ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับผมขอให้ลูกค้าของผมนะครับลูกค้าของโบ้รถเก๋งมือสองจงมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับผม โอเคมาต่อกันที่เรื่องราวของรถคันนี้ครับ Toyota Corona Exsior ปี เก้าสิบเจ็ด นะครับผมลูกค้าสวยมากๆครับลูกค้าใครที่กำลังมองหารถบ้านราคาหลักหมื่นนะโดยเฉพาะนะครับ โดยเฉพาะคนที่กำลังมองหารุ่นนี้นะครับ โดยเฉพาะคนที่กำลังมองหารุ่นนี้ถ้าได้ดูคลิปแล้วถ้าใจร้อนรีบโทรมาเลยครับโทรมาก่อนเลยนะครับเดี๋ยวไม่ทันนะศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้านะครับศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า แอดไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์ หรือว่าลูกค้าต้องการโทรมา ทั้งสองเบอร์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม โอเคครับเราเข้าไปใกล้ๆครับลูกค้า เดี๋ยวให้ดูยางให้ดูยางฝั่งซ้ายกันครับดูยางดูแม็กครับล้อแม็กไม่มีขึ้นเกลือเลยนะสวยเงาวับแบบนี้ครับลูกค้า สุดยอดมากๆเลยรถคันนี้ใครได้ไปนี่เตรียมยิ้มเลยครับ เตรียมยิ้มเลยนะครับอยู่ต่างจังหวัดไม่ใช่ปัญหานะผมจัดส่งให้ลูกค้าได้นะครับไม่ใช่ปัญหาเลยหรือว่าลูกค้าจะต้องการมาเองก็ได้นะครับที่ ผมอยู่ติดนี่เลยศาลเยาวชนนะครับตำบลจอหอจับ จี พี เอส มาก็ได้นะครับ ศาลเยาวชนตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับผมอยู่ติดกันเลยครับติดกันเลยครับ นี่ครับลูกค้าดูแม็กล้อหลังครับ สวยงามนะครับสวยงามมากๆเลยลงตัวมากๆเลย ตัวนี้เป็นสีเดียวกับรถนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นสีเดียวกับรถและส่วนตรงนี้ปัดเงาให้นะครับโอ้โหสวยงามลงตัวมากๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยงามมากเลยลูกค้าที่ได้ดูคลิปนะครับ เอ่อถ้าชื่นชอบเนี่ยลูกค้ารีบโทรมาเลยนะไม่ต้องเกรงใจผมด้วยนะโทรมาตอนไหนก็ได้นะ ไม่ต้องรอนะเพราะว่ามันเคยมีกรณีที่ว่าเอ่อ ได้ดูตอนเย็นแล้วแล้วคิดว่าจะโทรมาพรุ่งนี้เช้าไม่ทันแล้วนะครับผมไม่ทันแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเอ่อลูกค้าคนไหนจะโทรมาก่อนนะครับอันนี้ผมไม่รู้ได้เลยนะครับเป็นไปได้เนี่ยลูกค้าที่เอ่อ ที่กำลังมองหารถรถบ้านราคาหลักหมื่นที่ใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็โดยเฉพาะที่เป็นรุ่นนี้นะครับ Toyota Corona Exsior เนี่ย ได้ดูปุ๊บชอบปุ๊บนี่โทรมาเลยนะโทรมาก่อนเลยครับผมเดี๋ยวไม่ทันนะอันนี้เป็นเป็นเรื่องจริงนะครับผมผมไม่ได้แกล้งพูดเพื่อที่ต้องการจะขายสินค้าผมนะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ เออบางคนนี่ดูตอนเย็นคิดว่าจะโทรตอนตอนเช้าแล้วก็โอ้โหก็โทรมาไม่ทันนะครับไม่ทัน <laughs> ต้องต้องรอคันต่อไปนะครับผมโอเคครับลูกค้ามาดูภายในครับ นี่ครับ สวยงามมากๆเลยกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับใช้งานได้ครบทั้งสี่บานเลยนะครับเบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมแท้จากโรงงานนั่งเวลานั่งนี่นุ่มนะครับ นุ่มสบายมากๆเลยนะครับนิ่มนวลมากไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะเบาะภายในครับ เพดงเพดานครับ สะอาดขาวจั๊วะนะครับผมสะอาดมากๆเลย ลูกค้าได้ยินเสียงเหมือนรถไฟไหมติ้งติ้งติ้ง นี่คือเสียงเอกลักษณ์ของ Toyota Corona Exsior นะครับผมเวลาที่เราเสียบกุญแจคารถนะมันจะดังติ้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 งนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูฝั่งซ้ายด้านหน้ากันครับเนี่ยประตูปิดเบาๆนะลูกค้านะ เนี่ยครับเสียงปิดประตูนี่นิ่มมากๆเลยนะครับ นิ่มนวลมากๆเลย โอเคมาดูภายในฝั่งซ้ายกันครับ ด้านหน้านะครับลูกค้าดูครับ สวยงามมากๆครับเป็นหนังสลับกับผ้ากำมะหยี่ครับเดิมแท้จากโรงงานนะ สวยงามมากๆครับผมลูกค้า นี่ครับดูเบาะเขาครับสะอาดมากๆนะครับ เบาะใหญ่กว้าง นั่งสบายๆนะครับ คนตัวใหญ่เนี่ยขับรุ่นนี้สบายนะครับสบายเลยนะครับ นะครับลูกค้า หายากมากๆนะครับหายากมากผมบอกเลยว่าหายากมากรถสภาพดีๆนะครับ รถมีเยอะนะลูกค้านะรถมีเยอะแต่ว่ารถดีๆเนี่ยมันหาไม่ค่อยมีนะครับ นี่ครับผม กว่าที่ผมจะได้นำรถดีๆมาจัดจำหน่ายให้กับลูกค้านี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมไม่ใช่เรื่องง่ายผมคัดสภาพนะครับคัดสภาพ คันไหนดีผมถึงเอามานะคันไหนไม่ดีผมก็ไม่เอานะครับผมไม่ต้องกลัวนะ ซื้อรถจากผมโบ้เนี่ยได้รถดีๆไปใช้งานกันแน่นอนนะครับผมลูกค้า นะครับ ฝากระโปรงนี่ใส่ปิ้งเลยนะครับผมบางๆเดิมๆนะฮะลูกค้า นะครับ เดี๋ยวไล่มาดูฝั่งขวากันอีกรอบครับก่อนที่จะเข้าไปชมภายในครับ เนี่ยครับลูกค้า สวยงามจับใจ สวยงามมากๆนะครับระบบเซ็นทรัลเราก็ใช้งานได้ครบนะครับอ่าเริ่มต้นจากอ่าฝั่งขวาด้านหลังกันก่อนนะครับ นี่ครับ สวยงามสวยงามครับ ลูกค้าถ้าใจร้อนได้ดูคลิปนี้ยังไม่จบก็ก็สามารถโทรโทรมาได้เลยนะเดี๋ยวไม่ทันผมบอกเลยเดี๋ยวไม่ทันแน่นอนนะครับ รถรุ่นนี้คนใช้เยอะนะครับคนใช้เยอะมากๆนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่อึดถึกทนนะครับไม่ค่อยเสียไม่ค่อยเป็นอะไรง่ายๆนะครับถึงแม้ว่ามีการเสียขึ้นมาเนี่ย เรื่องของอะไรต่างๆเนี่ย มันมีเยอะมากๆนะครับแล้วก็โดยสำคัญมันไม่ค่อยเสียนะครับไม่ค่อยเสียมันทนมากๆครับทนมากๆรถคันนี้ผมผมกล้าพูดได้เลยนะว่า รถหลักแสนบางคันนี่ยังยังต้องอายนะ บางคันนะเป็นบางคันนะครับผม ผมกล้าพูดได้เลยว่ารถหลักแสนบางคันนี่ต้องต้องอายรถคันนี้นะ นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมติดเครื่องให้ลูกค้าได้ฟังเสียง นี่ครับ ขออภัยครับ เปิดแอร์ครับเปิบเปิบเปิบ โอ้โหแอร์นี่แค่เบอร์เบอร์สองนะครับเย็นเจี๊ยบนะครับเครื่องเสียงใช้งานได้นะเครื่องเสียงใช้งานได้นี่ผมเสียบแฟลชไดรฟ์ให้อยู่นะครับเดี๋ยว รถวิ่งอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับโอ้โห ลูกค้ามันคุ้มมากๆนะครับเป็นรถบ้านนะครับลูกค้าไม่ต้องตกใจเฮ้ยทำไมรถวิ่งน้อยเป็นไมล์จริงนะครับผมไม่เคย ไม่เคยกอไมล์อยู่แล้วนะครับผมลูกค้าไม่รู้จะทำไปเพื่อเพื่ออะไรนะ เดี๋ยวนะ เครื่องเสียงใช้งานได้ผมทดสอบให้แล้วนะครับผมอันนี้แฟลชไดรฟ์ของผมเอง <coughs> นี่ครับฝั่งคนขับเนี่ยจะได้เป็น airbag ด้วยเห็นไหมครับลูกค้าอันนี้เป็นตัวท็อปของ Exsior นะนี่ครับผม สวยงามมากๆเนี่ยครับเครื่องเสียงใช้งานได้ครับ โอเคเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ครับ ขออนุญาตปิดก่อน ลูกค้าครับ ระบบเซ็นทรัลล็อกครับใช้งานได้นะครับลูกค้าดูครับ นี่ครับผมกดแล้วล็อกเข้าไปแล้วครับผม ครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับผมไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงครับลูกค้า ใช้งานได้ครบทั้งสี่บานเลยทั้งหน้าทั้งหลังนะครับผม นี่ครับ เนื้อของฟิล์มเนี่ยสามารถสู้กับแดดได้อย่างสบายๆนะครับผมแดดร้อนแค่ไหนก็ไม่ต้องกลัวนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยว ลำดับต่อไปผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนะครับ ครับเดี๋ยวให้ชมภายในอีกรอบหนึ่งลูกค้า มันสวยงามมากๆครับรถคันนี้ ผมขอแสดงความ ดีใจล่วงหน้าด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่จะได้รถคันนี้ไปครอบครองนะ ไม่รู้ลูกค้าจังหวัดไหนจะได้ไปนะครับผม อยู่จังหวัดไหนไม่ใช่ปัญหาเลยสำหรับผมนะครับผมสามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้นะครับโทรเข้ามาเลยนะครับศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า นะครับ แอดไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์ ครับลูกค้า นี่ครับ บอกให้ลูกค้าได้ได้รู้ถึงถึงรายละเอียดอย่างชัดเจนนะครับผมสำหรับผมแล้วต้องชัดเจนให้กับลูกค้านะครับนี่ครับ รถคันนี้ขอย้ำเลยว่าลูกค้าซื้อไปไม่มีจุดไหนที่ลูกค้าต้องไปซ่อมนะครับไม่มีเลยนะครับสามารถใช้งานได้เลยนะครับผม กระจกกระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างสามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้าได้นะครับผม แอล อาร์ สูงต่ำนะครับซ้ายขวานะครับผม คันนี้นะครับลูกค้าผมขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตจัดโปรโมชั่น สัมมนาคุณลูกค้าให้อีกหนึ่งคันนะ คันนี้ ผมจะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับแล้วก็ น้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินเต็มถังนะอันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับผมไม่เกี่ยวกับวันกงวันเกิดอะไรแล้วเพราะว่ามันมันผ่านวันเกิดผมมาแล้วแล้วก็โปรโมชั่นเอ่อตรงนั้นท่านผอที่ชัยภูมิก็รับไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนคันนี้ผมขออนุญาตจัดให้เลยจัดให้เฉยๆเลยนะครับผม จัดให้กับลูกค้าเลยเพราะว่ารถเขาสวยมากๆนะครับรถสวยมากๆเอาให้คุ้มค่าคุ้มราคากับเม็ดเงินของลูกค้าที่ต้องจ่ายให้กับผมนะผมจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วก็ น้ำมันเบนซิน เชื้อเพลิงเต็มถังเลยนะครับลูกค้าเอาแบบ เอาแบบซื้อไปแล้วก็ไปขับเลยนะครับผมไม่ต้องไปทำอะไรนะครับนี่ครับเอาให้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับลูกค้า นี่ครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ติดอยู่นะ นี่ครับโอ้โหสวยงามมากๆเลยครับลูกค้า สวยงามมากๆเลยครับสีนี่เงาวับนะครับ สีไม่ต้องห่วงครับสีราคา หมื่นแปดพัน นะทำเขาทำอย่างดีนะครับผมลูกค้า ล้อแม็กก็อย่างที่ผมเรียนไปเมื่อเบื้องต้นนะครับล้อแม็กเนี่ยเหมือนได้ล้อใหม่เลยเพราะเขาทำให้ใหม่หมดนะครับผม นะครับ อ่าลำดับต่อไปผมขออนุญาตนำพาลูกค้ามาชมห้องเครื่องกันครับ นี่ครับผมลูกค้า มาพร้อมกับแผ่นกันความร้อนนะครับผม นะครับรถเดิมๆนะครับผมสติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบนะครับผม นะครับ ลูกค้าดูครับ นะครับผมแผ่นเพจแผ่นอะไรยังอยู่ครบนะครับ รถเดิมนะครับเดิมๆนะครับ สวยงามมากๆเลย เพิ่มเติมคือลูกค้าได้สีใหม่โอ้โห คุ้มค่าคุ้มราคานะครับผม แอร์ข้างในนี่เย็นเจี๊ยบเย็นฉ่ำนะครับนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวผมดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นให้ลูกค้าได้ดูครับ นะครับเครื่องไม่พ่นไม่ไอไม่ควันนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ นะครับผมตัวนี้เป็นตัววัดน้ำมันเครื่องนะครับส่วนตัวนี้เป็นตัวเอ่อวัดเข็มเอ่อวัดน้ำมันออโต้นะครับผม โอเค ผมให้ลูกค้าฟังเสียงเครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะหยุดหยุดพูดก่อน เป็นไงฮะลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงลงครับ โอเคครับเป็นไงเสียงเครื่องเงียบนะครับพอถอยออกมานิดนึงในเสียงเครื่องเงียบๆนะครับได้ยินแค่เสียงพัดลมนะครับผม โอเคครับลูกค้า วันนี้นะครับผมต้อง ขออนุญาตลาไปแล้วนะครับอ่าขออนุญาตทิ้งเบอร์โทรไว้อีกหนึ่งรอบนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง add ไลน์ได้ด้วยโทรได้ด้วยนะครับศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์ โทรเข้ามานะครับลูกค้าใจร้อนโทรเข้ามาเลยนะครับด่วนๆเลยนะเดี๋ยวไม่ทันรถสวยๆนะครับผมผมกล้าท้าพิสูจน์เลยนะครับผมอยู่ใกล้อยู่ไกลไม่ใช่ปัญหานะครับ จะมารับเองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ จะให้ผมไปส่งให้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อขอย้ำโปรโมชั่นอีกสักหนึ่งรอบนะครับคันนี้ผมจัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้านะครับสัมมนาคุณลูกค้านะครับ ผมจัดจะจะจัดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับแล้วก็น้ำมันเบนซินเชื้อเพลิง เชื้อเพลิงเบนซินนะครับเต็มถังเลยนะครับผมสัมมนาคุณลูกค้านะครับผม โอเควันนี้ผมโบ้นะครับพร้อมกับ Toyota Corona Exsior ปี เก้าสิบเจ็ด นะครับเกียร์ออโต้เครื่อง สาม เอส สองจุดศูนย์ นะครับระบบ Central Lock Airbag ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับผมรถสวยๆแบบนี้นะครับ ต้องขออนุญาตกราบลาลูกค้าที่น่ารักไปก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับผม บายบายนะครับบายบายนะครับบายบายนะครับ ให้ดูอีกรอบนึง โอ้โห สวยงามมากๆครับ สวยงามมากๆ โอเคครับ โบไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ